สวัสดีค่ะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมาเสริมความเฮงความปัง กันที่โรงเจจีเต็กลิ้ม นครปฐมค่ะ
เริ่มต้นนะคะเราจะไหว้จากทางด้านนอกนะคะ ก็จะมีไหว้สามจุดด้วยกันก็คือไหว้ฟ้าดิน ไหว้เจ้าที่แล้วก็ไหว้พระสังกัจจายนะคะ โดยแต่ละจุดเนี่ยจะมีป้ายบอกว่าเราจะต้องปักธูปกี่ดอกค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการขอพรนะคะ วันนี้นะคะ จะเลือกเป็นชุดกระเช้าร่ำรวยนะคะในการถวายเพื่อขอพร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะมีชุด ขอพรเนี่ยหลากหลายนะคะตามนี้เลยนะคะ เราก็จะได้รับ ใบนี้มานะคะซึ่งจะเรียกว่าใบกุ้ยนังนะคะ จะเราจะทำการเขียนชื่อและก็ขอพรลงไปนะคะโดยการเขียนทับบนนี้เลยค่ะ การขอพรนะคะในด้านในนี้นะคะจะมีจุดที่เราจะทำการไหว้นะคะทั้งหมดสิบเอ็ดจุดนะคะ โดยด้านหน้าสองจุดนะคะรวมเป็นทั้งหมดสิบสามจุดใช้ธูปยี่สิบเก้าดอกนะคะ ทุกๆจุดนะคะ ที่เราได้ทำการขอพรไปนะคะ จะเป็นการขอพรที่ครบทุกด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน เพื่อน เอ่อ หัวหน้างาน ครอบครัว บุตร การศึกษาของบุตร สุขภาพร่างกาย ครบทุกด้านเลยค่ะ รับรองว่าถ้ามาขอพรที่นี่ เฮงเฮงปังปังแน่นอนค่ะ
และในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ จะมีพิธีแห่เกี้ยวเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะ รอบเมืองตลาดนครปฐม หากผู้ที่มีความสนใจหรือผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ สามารถมาร่วมพิธีลอดเกี้ยวนะคะ ที่โรงเจจี่เต็กลิ้มได้เลยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล เอ่อ เสริมบุญบารมีเฮงๆปังๆไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้พาทุกท่านไปเสริมความเฮงความปังกันในเทศกาลตรุษจีน ต้อนรับปีมังกรทอง ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภร่ำรวย ค้าขายดีกิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ